คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเรื่องประวัติส่วนตัวหรือข้อมูลส่วนตัวของผม คลิปนี้เสียงก็อาจจะเบาด้วยและอีกอย่างนะก็ตัดน้อยมากๆด้วยเพราะผมอยากให้พวกคุณเสพบรรยากาศ
โอ้มาถึงที่น้ำปลีกแล้ว ก็นะมาดูห้องของผมก่อนดีกว่าเลยดีกว่า ก็สภาพผมก็มันดูแบบ ดูไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็น่ามาถึงห้องแล้วมาดูดีกว่าว่ามีอะไรได้บ้างมา มาอย่างแรกเลยก็คือทีวี นี่นะ นี่นี่ก็คือการกำจัดปัญหาที่เรียกว่าเราไม่มีคอมพิวเตอร์ เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวทีวีเนี่ย คีย์บอร์ดก็มีไหนดิ เนี่ยเมาส์ก็มีโอ้โหคอมพิวเตอร์เนี่ยแบบย่อมเลยเนี่ย นะเห็นอย่างนี้นะเล่นเกมไม่ได้นะมันเข้าเว็บเกมไม่ได้ด้วยซ้ำ ดูดิ ยังใช้ได้อยู่ไหมผ่านไปเป็นเดือนแล้ว อ่ะ นี่ไฟยังติดอยู่เลย เปิดดิ เฮ้ยติดได้ว่ะ เองเอาเลยอย่างอ่าไหนดูดิพัดลมตัวนี้ โอ้โหมีแต่ฝุ่นนะ ทดสอบดิว่าใช้ได้ไหม สายนี้ นี่เปิดเลยเบอร์สองนะ เฮ้ยยังใช้ได้อยู่ป่ะ นี่อันนี้ ตรงนี้จะเป็นของที่ผมได้มาจากโคราชนะแล้วก็อันนั้นด้วยได้มาจากกรุงเทพ เอ่ออันนี้ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอลงนะผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ไปเดินตลาดก็ไปเดินตลาดก็ได้ซื้อมา อันนี้นี่คือโต๊ะทำงานผม ตรงนี้ก็ หนังสือเรียนนะ เทอมเก่า ไม่น่าจะได้เรียนได้แหละน่าจะเอาไปให้คนอื่นแทนหรือไม่ก็ขาย นี่ใบงาน โอ้ ไม่รู้ครูเป็นอะไรไม่รู้แม่งสั่งแต่งานเยอะชิบหาย นี่ ตรงนี้ด้านหลังเนี่ยโอ้โหแม่งก็มีแต่งานนะมีแต่ใบงานที่ครูสั่งเยอะชิบหายนะ นี่เจ้ารถถังไทเกอร์ ซื้อมาราคาแปดร้อย มันคือ อาร์ ซี นะแต่ว่ามันเอ่อ มันพังไปแล้วรีโมทใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ด้านบนนี้ก็จะมีเป็น เอ่อ helmet cover เป็นผ้าคลุมลายพรางหมวกเหล็ก เอ็ม สามสิบห้า ผม อันนี้ก็หมวกลูกเสือ อันนี้ก็ลวดคลุมหมวก เอ็ม สามสิบห้า เหมือนกัน นี่สายวงเบาทหารเยอรมัน นะอันนั้นก็รูปที่ผมวาด หนังสือที่ผมต้องอ่านแล้วก็ชั้นวางของเล็กๆน้อยๆนี่ โอ้โหเนี่ยปลอกแขนแฟนต้าเนี่ยใครอยากได้บ้าง ใครอยากได้ไหมเดี๋ยวทักมาเดี๋ยวส่งให้ ก็นี่นะตรงนี้ผมไม่น่าจะโชว์ได้เท่าไหร่นะเพราะ YouTube มันคงจะไม่ชอบเท่าไหร่ โดยเฉพาะไอ้หมวกอันนั้น แต่ด้านบนนี่อ่าชุดทหารเยอรมัน เอ็ม สามสิบหก มีทั้งกางเกงทั้งเสื้อ แต่ว่า กางเกงผมไม่มีเอี้ยมใส่ เลยต้องทำเอี้ยมขึ้นมาเองเย็บขึ้นมาเองเลย แต่ดีนะไปกรุงเทพซื้อเอี้ยมมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ในคลิปนี้แหละไม่ดิคลิปคลิปอื่นดีกว่าคลิปนี้มาดูห้องดีกว่า อ่านี่อันนี้จะเป็นโมเดลที่ผมซื้อไว้เป็นปีๆแล้ว นี่อะไรเนี่ยมี เปิดเข้าไปดูก่อน อันนี้มีอะไร Predator เอเลี่ยน Pennywise มีเอเลี่ยน คนเหล็ก เจสัน จักอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะ อันนี้ก็ Transformer คนเหล็ก ตู้ไอติม อะไรวะ มีโคดูก มีคอลเลคชันปืนน้อยๆ อันนี้ก็เป็นเอ่อเลโก้ทหารสงครามโลกครั้งที่สองนะ ผมโชว์ไม่ได้นะ เพราะว่ารายละเอียดมันโหดเกินไป YouTube เขาไม่ชอบ อ่า อันนี้ก็ Transformer นะ โอ้โห พวกนี้นะผมบอกกันนะ มีอายุไม่ต่ำกว่าสองปีเว้ยคือตั้งแต่ผมเด็กๆเลย เด็กๆชอบซื้อ อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นปืนระเบิด stick grenade นี่เลยครับ อ่า นี่ใบปลิวเรียนพิเศษ เออ เตรียมทหาร แล้วก็หนังสือ กระสุนเรียกเป็นกระติบน้ำนะ จากหนังเรื่องอะไรไม่รู้ อ่า อันนี้จะเป็นกองเก็บ เอ่อ ของเล่นปืนของผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะได้ถ่ายให้ดูอยู่หรอก อันนี้คือปืนทั้งหมดเลยนะเนี่ยกี่กระบอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ากระบอก โอ้โห เยอะจริงๆนะ นี่แต่ masterpiece เลยคือนี้เว้ย อ่า ปืนงานวัดนะ หลายๆคนรู้จักในชื่อนี้ แต่จริงๆนะเขาเรียกว่าปืนจุกน้ำปลานะ จะเรียกไปผิดๆแล้วกัน มีกระบี่กระบองด้วย อันนี้ก็เป็นเอ่ออุปกรณ์ส่วนตัวของผมนะ สายชงสายชาร์จ ผ้าหนังที่ผมเย็บ ขึ้นลาแล้วไหมเนี่ย แหมไม่รู้ดิ อ่า ด้านใต้โต๊ะจะมี นี่ เอ่อกระปุกออมสิน หนังสือ เสื้อเกราะ โอ้โห ซื้อมาอย่างนานนะ กระเป๋าโรงเรียน อาร์ วี โรงเรียนเก่าผม มีกระเป๋า เอ่อ กระเป๋า กระเป๋า เอ่อ แข่งฟุตบอลอะไรสักอย่างกันไม่ได้แล้วผมพ่อผมซื้อมา แล้วก็ให้ผม แล้วก็นี่เป็นกระเป๋าเล็กๆน้อยๆในนี่เป็นอะไร มีหวี มีดินสอ มีไกจินวอร์ทันเดอร์ มีอะไรลูกเทนนิส อยู่นี่ได้ไงวะ ตัวอะไรเกาะไม่รู้ มีอากูเลเล่ อันนี้ก็ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะ อ่านี่ ของแปะโมเดลผม ในตู้นั้น เฮ้ เอ๊ะอะไร ก็ของโมเดลเหมือนกัน อ่ะโล่ง โล่งชั้นนี้มีอะไรไหมโล่ง นี่มีอะไรไหมโล่ง นี่ล่ะ เลโก้ อันนี้ อะไรไม่รู้นะ โอ้โห สภาพ ไอ้บ้า ฝุ่น อะไรบ้างวะนะ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่อะไร ของแต่งโมเดลอีกแล้ว มีแต่ของโมเดลนะ แต่ก่อนเนี่ยผมโคตรบ้าโมเดลนะทุกคน ก็ไหนดูดิชั้นนี้อะไรบ้าง นะเริ่มที่ชั้นล่างสุด มีอะไรครับเนี่ย ถุงเท้า สกอตไบรท์อันนี้อย่าคิดพิลึกนะ สกอตไบรท์นี่ผมพยายามที่จะเอ่อทำโปรเจกต์นวมอยู่เป็นแบบถุงมือนวมนวมมาต่อยอ่ะเข้าใจไหมอย่าไปคิดลึกนะว่าผมไปทำอะไรอย่างนั้นไม่มีทาง มีเอ่อกระปุกออมสิน แต่ก่อนมันมีเหรียญเก่าๆเก็บไว้นี่นะ อ่านี่ผลงานผม ที่ผมเย็บนะอันนี้คือเย็บเองทั้งหมดเลยนะ นี่โอ้โห made by myself ไอ้น้อง ผมเย็บเองหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมมองโอ้โหผมเป็นคนเป็นเด็กอย่างนี้นะ คิดว่าผมเย็บผ้าไม่เป็นเหรอโอ้โห ดูไว้เนี่ย เนี่ยผู้ชายเย็บผ้ามีเสน่ห์เสมอเว้ย อ่ะฉันนี่อะไรโอ้โหหนังสือความทรงจำสมัยเด็กๆผม เดี๋ยวดูดิผมวาดอะไรไปบ้าง อีเค ตอนเด็กกูวาดอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอวะ เอ่อตัว Minute Combat อาจจะไม่ผิด แม่งเปิดกูก็รู้สึกอายๆนะอะไรนี่ การแปลงผู้นำกลุ่มคุณสามารถอะไรไม่รู้ไร้สาระ แม่งรู้สึกอายชิบหายเลยเปิดอะไรอย่างนี้ดูเนี่ย ก็มันจะมีบางเล่มที่พีคๆกันนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โหรถถังเครื่องบินทดเลขทดเลขทดเลข ทดเลขโอ้โหอะไรรถถังโอ้โหมีแต่อะไรไร้สาระ เนี่ย ก็เฮ้ยอะไรเนี่ยเรียนข้อสอบ เล่มโคนน้อยเอามันขาด ใครเขียนวะ น่าจะของพี่ผมแหละอันนี้โอ้โหมีแต่กระเป๋าไอ้น้อง เนี่ยแม่ผมชอบซื้อกระเป๋ามาเต็มไปหมดเลย ไปไหนก็มีแต่กระเป๋านะ โหฉัน นี่แหละบนสุด เอ็ดเคไม้ปิงปองกี่ไม้เนี่ย เอ่อไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม โอ้โห สี่ห้าหกโอ้โห เจ็ด โอ้โหไม่หมด แปด เก้าสิบ ไอ้พี่สิบเอ็ดไม้ มีหนังไม้อีกสองอีกสองแผ่นโอ้โห ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเยอะขนาดนี้เออที่สนามปิงปองโรงเรียนอำนาจเจริญนะเขาทิ้งกันไม่เต็มเลยผมเลยเก็บมาใช้ แต่สองอันนี้นะมีภูมิหลังนะเว้ยอันนี้เป็นไม้พ่อผมสมัยแบบสามสิบปีที่แล้วว่างังว่าได้อะ แม่งโอ้โห ไม้เนี่ยด้ามละสามพันนี่เฮีย ทำไมมันแพงจังวะสมัยนั้นนะ ไม้ปิงปองแพงขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหปากกาสามมิติ มีปากกาสามมิตินะ ก็เวลาแบบวาดออกมามันจะเป็นแบบเส้นเนี่ยเขาจะอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นไส้ปากกาของอันนี้นะ ใส่เข้าไปวาดไปปุ๊บมันจะเป็นแบบเส้นๆออกมามือแบบดึงออกมาแล้วก็จับได้เลยเว้ย เออเห็นไหมอัจฉริยะ นี่แหละครับเนี่ย อะไรไม่รู้ มีอะไรโอ้โหใบเกียรติ ใบจบ อา วี พูดถึงใบจบ อา วี แล้วไปดูได้ดีกว่า นี่เลย โอ้โหผมสมัยสองสามปีที่แล้ว แม่งโอ้โหอ้วนตุ๊บปุ๊ก เนี่ย อาเวมาเรีย อำนาจเจริญสคูล ปีการศึกษาสองห้าหกหก รุ่นที่แปด เนี่ย โอ้เนี่ยภาพถ่ายรวม โอ้โหความทรงจำดีๆทั้งนั้น ธงไทยเนี่ยอันตุ๊กตาตัวนี้นะเป็นตุ๊กตาที่ผมได้มาจากโรงเรียน คือตอนจบเรียนเขาจะมีแจกตุ๊กตานะ นี่โอ้ความภาคภูมิใจของผมเนี่ยนะเนี่ย จบจากอาเวได้โรงเรียนคริสเตียนผมรักพระเยซูทันทีเลย เนี่ยโรงเรียนอาเวมาริยาน่าเจริญหนังสือสำคัญฉบับนี้ไว้เพื่อแสดง ว่าเด็กชายมงคลคุ้มจินดาสำเร็จการหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่หกปีการศึกษาสองห้าหกหกโอ้โห ให้ไว้นะวันที่ ยี่สิบเก้าเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ดขอให้เจริญด้วยความจุดพิพรชัยทุกประการ นางสาวสมัยพรสุรศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชเจริญโอ้โห แค่ดูแล้วผมก็นึกถึงสมัยอาวีเลยที่นั่น มีแต่ความจำดีๆขอเก็บก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้ ทำไมมีสองอันวะ โอ้แต่อันนี้ก็เน่าๆอ่ะ ทำไมมีสองใบอ่ะก็ก็เหมือนกันนี่ นี่เหรอใช่ไหม อ๋อประถมปีที่สามประถมสาม ใบจบปสามนะ นี่ด้านล่างเป็นใบเกรดอันนี้ก็ รูปผม เชี่ยสมัยไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะแป๊บนึง โอ้โห ผมสมัยเด็กไหนดูดิ ขอดูเกรดได้ไหม มันต้องรื้อของออกมาใหม่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบออกมาให้ อ่า นี่ top secret เว้ย มีอะไรบ้างเนี่ยหนังสืออะไรไม่รู้ มีอะไรเนี่ยโอ้โหมีตังค์ด้วยกี่บาทครับเนี่ยยี่สิบบาท อืม เรียนโรงเรียนนี้ได้ใบนี้มา อ่าไหนดูดิโอ้โหวิเตอร์บางคนต้องกล้อง โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเห็นแล้วก็คิดถึง ไหนดูดิ โรงเรียนอภิวัฒน์เจริญรายการผลการเรียนปีการศึกษาสองห้าหกหนึ่ง ภาคเรียนที่สอง เช็คดิดูดิเกรดกูโหดไหม ภาษาไทย เออภาษาไทยได้เกรดเท่าไหร่ได้เกรดสี่ อะไรอีกเนี่ยคณิตศาสตร์ได้สี่โอ้โหเกรดเรียงสวยเชียว เออหกหนึ่งนี่ผมเรียนตอนไหนวะ ประถมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่หนึ่งอ๋อโอเค เออนี่อะไรนี่ ไม่รู้ไม่รู้ โหใบ ใบเกรดวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็เออ science เออวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ ไหนดูดิไอ้น้องปสอง โอ้โหเกรดสามเริ่มมาแล้วเกรดเริ่มหายแล้ว ไหนดูดิ อันนี้อะไรปสามปสามดูที่เกรดเกรดสองสองโอ้โหมึงเกรดตกเรียบร้อยผมอะตอนนั้นอะผมโคตรไม่ตั้งใจเรียนเลยนะเว้ยเด็กเกเรด้วยซ้ำอะ อันนี้อะไรปสี่ปสี่ดูเกรดที่น่าจะดีอยู่หรอก คะแนนร้อยละ อ๋อนี่รอบนี้เป็นคะแนนร้อยละ โอ้ก็ก็ดีอยู่ดิผ่านผ่านผ่านอ่าได้ได้ ไหนดูดิอันนี้อะไร โอเคปสี่เหมือนกันภาคภาคเรียนห้องสอง ภาคเรียนที่สองเออใช่ไอ้ดิสามสี่สามสี่โอ้โห เนี่ยลีกก็สวยอยู่นะได้ที่อะไรเนี่ยที่สิบเอ็ดของห้องระดับที่สามที่สิบเอ็ด อืมจำไม่ได้นะสมัยก่อนว่าห้องผมมันมีเอ่อกี่คน เรียกอะไรปห้าปห้าภาคเรียนที่สองต้องดีมากเลยเนี่ย หน้านี้โอ้โหเสียดายใบนี้บังไว้ แต่เท่าที่ดูมันก็น่าจะดีหรอกนะ ไหนดูดิปหกเนี่ยปหกเนี่ยเริ่มมาแล้วแหละ ผมต้องเริ่มมาแล้ว โอ้โหปหกเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วสามสี่สามจุดห้าสี่สามสามสี่สี่สี่สามสามจุดห้าสามสามสามจุดห้า โอ้ย เอาเรื่องเลยนะตัวกูเนี่ย ก็มีอะไร อืมไม่รู้ นี่เรียบร้อย ไปจบเปิดออกมา ว่าง เปิดไปอีก มีอะไร อันนี้อะไรไม่รู้ก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย มึงใช่กูไหม มึงใช่กูไหมเนี่ยฮะ โอ้โหนี่มึงใครครับเนี่ย ดูไม่เหมือนกูเลย อือหือดูไม่ได้เลยสมัยก่อนอะ เฮียแม่งบวมอ้วนตุบปุกไอ้เฮีย มันก็ตอนนี้เก็บไปก่อน นี่แล้วมาสนใจชั้นนี้ดีกว่ามีอะไรปืน ซื้อตอนเด็ก อะไรเนี่ย รถถังรถถัง แมรี่คริสต์มาสและก็เหรียญเก่าๆที่ยายมันเก็บเอาไว้ กล่องโมเดล ดินน้ำมันปัญญาอ่อน ของแต่งปืน แล้วก็ปากกาลูกกระสุนปืน รถถังเครื่องบิน ของเล่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าสัญลักษณ์เอ่อเครื่องบินยานเกาะยานยนต์ของเยอรมันสามารถโพสได้หรือเปล่า แต่ก็นะทำไปแล้วเออน่ะน่ะน่ะเห็นไหม เห็นไหมโอ้โหเนี่ยเทคโนโลยีชั้นสูง เนี่ยที่คุณเห็นอยู่นี่มันคือไมค์เว้ยเออมันคือไมค์ มาใช้ถ่ายบิวโดยเฉพาะแต่ที่ผมไม่ใช้คือ vivo มันใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่ Samsung เว้ย เออเสียดายนะโทรศัพท์ผม vivo อันนี้จะเป็นโดรนเว้ย เนี่ยโอ้โหเห็นกูเด็กบ้านนอกดูมาให้กูมีอะไรเล่น เนี่ยพ่อผมซื้อให้เนี่ยโอ้โห จำได้เลยตอนนั้นผมเข้าค่ายโอเน็ตอยู่เว้ยที่โรงเรียนอ่ะเป็นโรงเรียนให้นอนสิบวันอ่ะนอนโรงเรียนสิบวัน แล้วพ่อผมทักมาแล้วก็บอกว่าซื้อนี่ให้ เนี่ยเฮียตัวละสามพันดู เนี่ยเรียกกูบ้านนอกเนี่ยดูไว้ อย่าเรียกผมบ้านนอกนะต่อไปนี้เรียกผมเลยว่าไอ้พี่ ไอ้พี่มันโคตรเจ๋งอะไรเงี้ย เรียกนั้นเลยนะ ไอ้พี่โคตรเจ๋งเลยว่ะไอ้พี่ไอ้พี่บ้านนอกแต่ของเจ๋งอะไรเงี้ย นะนี่อันนี้ไม้ผมตัดเองนะเนี่ยขูดเองขัดเองตัดเอง เฮ้ยเนี่ย ผลงานตัวเองนะทำทำให้ตัวเองก็มีความสุขก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง โอเค ก็นี่ที่นอนของผมนะที่มันนูนไม่ใช่อะไรมันคืออภิมหาตุ๊กตา ใช่เห็นผมแบบเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยผมแบบโตมากับตุ๊กตาเว้ย อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เออเดี๋ยวเอาไม้พี่ปอก่อน นี่พ่อผมพ่อผมตัวนี้อยู่กับผมตั้งแต่เกิดเลยนะ ตอนราวเออสิบสามสิบสี่ปี ตอนนี้ผมอายุสิบสามปีเรียนอยู่ชั้นมสอง อาจจะอาจเลขอาจจะดูแปลก ก็แม่ผมให้ผมเรียนก่อน ไม่ดีให้ผมเกิดก่อนไป เออผมเรียกง่ายผมเด็กกว่าเพื่อนในห้องอ่าตุ๊กตามีอะไรบ้าง มีอะไรเอเลี่ยนโอ้โหตุ๊กตาเอเลี่ยนอันนั้น ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ มีอะไรโหประเทศประเทศเนี่ย เนี่ยลูกผู้ชายเขาโตกันอย่างนี้กันเนี่ยมิกกี้เมาส์ อะไรครับเนี่ยปลาทู โอ้โหปลาทอง เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ตุ๊ดนะเนี่ยลูกผู้ชายเขาโตมากันอย่างนี้ เนี่ยหมอนเยอรมันเนี่ยเนี่ยโอ้โห ตุ๊กตามีภูมิหลังของทุกตัวเลย แต่ถ้าเกิดเล่ามันจะนานกว่านี้ ก็นะ มาดูดีกว่าว่าตัวผมในเดือนที่แล้วดูอะไร ดูสิรีโมทจะใช้ได้อยู่ไหม ไหนลองเข้า YouTube ดิเข้าไหวไหม อ้าวโอ้โห YouTube หยุดทำงานกันเลยเหรอ เปิดไหมอ่ะได้อยู่ เฮ้ย YouTube พังเออ เฮ้ย YouTube พังเออ ไอ้ไพ่แย่แล้วไงทีวีกูไปแล้วไง เฮ้ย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  ลองเปิดอีกช่องทางหนึ่งดีกว่า โปรแกรมเบราว์เซอร์ YouTube เลย เอ้ย โมโหทีวีกูไปแล้วทุกคน ทีวีผมไปแล้ว เนี่ยก็ตอนนี้ซื้อตั้งแต่ยุคก่อนโควิดด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ก็มันมันก็เก่าแล้ว นะ ก็เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ดูห้องผมไปเฉย ก็ดูสบายๆกันไปนะว่ามันห้องผมเป็นยังไง อ่านี่ใบงานอีกแล้วครูสั่งไปแต่ใบงานหนังสือเรียน เตรียมทหารผ้าเฮียอะไรไม่รู้มีฐานด้วยห้องโคสุกมุก นะนี่กระเป๋าโรงเรียนอำนาจเจริญของผมมีไม้ปิงปองด้วยสองไม้นะ เหรียญนักกีฬาปิงปองด้วย นี่ดัมเบลสองอัน มีไฟ โอ้ ก็ คลิปนี้เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปลี่ยนเป็นกล้องอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า โอเคก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละ ก็จบกันไปแค่นี้นะ คลิปนี้ไม่มีอะไรผมกับน้ำปีก็เลยว่าคิดว่าน่าจะถ่ายห้องตัวเองดีกว่า ก็ก่อนไปมาดูรูปผมในตอนนี้กับสมัย สองสามปีที่แล้วนะดูร่างกายของผม เนี่ยผมฟิตของผมมีกล้ามผมรู้สึกได้ถึงพลังเหมือนสมัยนั้น ไอ้นี่มันอ้วนมันมันกินอย่างเดียวมันไม่ออกกำลังกายนะ โอเค ขอบคุณที่ดูแล้วกันนะคลิปนี้เราไม่มีอะไรมากเราแค่มาถ่าย แต่คลิปต่อไปนะอุมามุสมิแน่ๆแหละเดี๋ยวผมเล่นแน่ๆจะเล่นแน่ๆ คลิปที่แล้วก็บีเบียวหน่อยนะเพราะว่า ครั้งแรกของผมนะอย่างที่ผมบอกครั้งแรกของผมก็ตั้งใจเสมอเว้ย นะ ก็มีแค่นี้แหละขอบคุณที่รับชมนะ ขอบคุณครับ